ก็คิดช่วยคิดด้วย นะถ้าคิดได้แล้วช่วยบอกด้วยนะเรื่องก่อนเรื่องประชุมนะ ผมจะถามอีกครั้งหนึ่งก่อนก่อนเรื่องประชุม นะ
เป็นตัวแทนจากต่างประเทศที่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่จะมารับรู้
อืม
รับทราบ
กล่าวว่านะครับคือชมรมบิ๊กไบค์เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีการประชาสัมพันธ์อะไรกันมากเขาจะถึงกันหมด
คันนะครับตอนนี้
บอกว่า
แล้วก็จำนวนคนเนี่ยก็ไม่ต่ำแต่ประมาณสองร้อยกว่าคนแน่นอน
ต้องให้ความสะดวกเขา นะครับแล้วมีช่องพิเศษให้เขา ครับ
เอานะเรื่องนี้ ก็ถ้าไม่เรียบร้อยก็คุณก็ในฐานะคุณก็ประตูได้
ท่านผู้ว่านะครับและท่านคณะกรรมการทุกท่าน คือความเป็นมาเป็นไปที่โรงพยาบาลสทิงพระเป็นโรงพยาบาล ก็สามสิบเมื่อปีประมาณห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี้ ท่านผู้ว่าทำให้ดำรงตำแหน่ง หาที่มาให้หน่อย ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ถึงหนึ่งเดือนครับ มีหนังสือคำสั่งจาก
นะเจตนาได้อยู่แล้วสามชั้น ก็มีปัญหาที่ทางอีสานทางเหนือ เลยก็กระทบถึงภาคใต้ยกเลิก ไม่ทันเลือก ยังไม่ทันเลือกแล้วจะเป็นได้ยังไง ก็ไม่มี